สวัสดีชาว MellowPOP ทุกคนนะ เดี๋ยวเราแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับผมชีต้าครับยินดีที่รู้จักครับ แหม่สดใส
สวัสดีครับผมป๋อครับ
สวัสดีครับผมสมุยครับ
สวัสดีครับอู๋ครับ สวัสดีครับต่างครับ
สวัสดีครับแฟนครับ เอาล่ะ คราวนี้เราแนะนำตัวไปแล้วถึงเวลาที่ทุกคนต้องแนะนำตัวนะฮะ
ทีละคนเลย
ทีละคนนะเดี๋ยวเราไล่จากข้างๆนี้ไปหมดเลย ยาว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  เอางี้ ขอเสียงชาว MellowPOP หน่อยได้ไหม เบาไปขอได้อีกได้ไหม ว้าว สวัสดีชาว MellowPOP ทุกคนนะฮะแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะฮะคุณคือผู้โชคดีที่ได้เข้าร่วมงานนี้
โอ้ต้อง survival แทนคนดูเลย
พวกเราก็ survival จริงๆพวกเราก็ลุ้นบัตรอยู่เหมือนกัน
ใช่
ที่ทุกคนเห็นเราอยู่บน stage เพราะ
ว่าเราได้มาโชว์แต่จริงๆเราอยากได้บัตรเหมือนกันหาไม่ได้
เพราะว่างานนี้คนเขาอยากมาดูเยอะมาก
อยากได้มากแต่พวกคุณคือผู้โชคดีนะครับวันนี้ที่ได้ มีบัตรเข้ามาดูพวกเราวันนี้แล้วพวกเราโชคดีเหมือนกันที่ได้เจอทุกคนในวันลอยกระทงนะครับมีใครได้ไปลอยกระทงบ้างแล้วบ้าง ยังไม่มี
มีใครมีคู่แล้วไหมมีคู่วันลอยกระทง
อะไรนะ เขากำลังชี้อะไรอ่ะ
เขากำลังเลือกเรา
เขากำลังเลือก อ๋อทุกคนเราไม่ใช่กระทงนะครับมัน
ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะแต่งตัวธีมใบตอง แต่เขาบอกว่าแบบว่าไม่ให้แบบเอาของอย่างอื่นเข้ามาเราเลยทำได้แค่สี่ชุดใช่ไหม
ตรงนี้ต้อง mix culture นะคือลอยกระทงแบบไทยอันนี้สากลเป็นเทนนะ
แบบใหม่
แบบสากล เป็นเทน แปลงร่างไง
ไม่มีนาฬิกาดิ
อ๋อ แล้วบอกลืมนาฬิกาไว้ที่บ้าน โอเคงั้นต่อไปนะครับพวกเราจริงๆวันนี้เรามีโชว์ หนึ่ง มาให้ทุกคนดูในวันนี้เป็นวันพิเศษด้วย ก็เรามีโชว์ที่เตรียมมาให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ไปกันเลยไหมพร้อมหรือยังหายเหนื่อยแล้วนะหายเหนื่อยแล้วนะทุกคนหายเหนื่อยหรือยังครับ
เขาถามว่าเราหายเหนื่อยยังเราเอง
เอาจริงๆอยากนั่งคุยอีกประมาณชั่วโมงนึงเลย
โอเค
ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อน
ขอให้แบบสมุยแบบส่งเข้าเพลงในวันลอยกระทงแบบซึ้งๆสักอันหนึงได้ไหม
โอเคครับ ก็เพลงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่า คุณกำลังแอบรักใครอยู่นะครับอยากให้บอกมันไปนะครับอย่าเก็บมันไว้ในใจนะครับผมกับ Hidden Track ครับผม
Let's go.
มันก็อาจจะเป็นเพราะสายตา ที่เธอแอบแสดงความรู้สึก ที่ฉันเก็บมันไว้ข้างในส่วน ของหัวใจ ต้องให้เธอว่าฉันไม่ไว้วาง แต่ก็เก็บอาการไว้ไม่ได้ และก็คงจะทำให้เธออยาก ว่าฉันเป็นอะไร เธอบอกเธอทำสัญญามาก่อน ที่เก็บมันเอาไว้ ให้มีเพียงเราสองที่รู้กัน ได้ไหม สิ่งที่เธอทำให้เธอได้ยินทุกคำนับจากนี้มันแค่เป็นความลับซ่อนอยู่ คงได้เวลาแล้วที่จะให้เธอรู้ มีคนหนึ่งที่เขารักเธอจนหมดใจพยายามจะเก็บความลับไว้มากแค่ไหน โอ้ แค่อาจจะฝืนเก็บรักไว้แค่ในใจ Oh, you know it's hard for me to make a hard time. The echo of myself it could be never end. I don't want my heart to be so broken. For all the world inside and left unspoken.
ฉันมันไว้จนคุณจับฉันอยากจะบอกทำไมตอนนี้จะได้ตายตาหลับเงียบเงียบต่อไปเป็นคนที่น่าจะได้หากเธอจากไปจะไม่มีวันย้อนกลับ
ถึงวันนี้ฉันก็คงออกเธอไปเธอบอกวันนี้แค่จะเก็บไปจากใครยอมจะหมดฝันฉันจะไม่คิดอะไรนี่ก็ผิดหวังก็ไม่บอกคนในใจ
เธอบอกเธอทำสัญญามาก่อน ที่เก็บมันเอาไว้ ให้มีเพียงเราสองที่รู้กัน
ขอมือได้ไหมครับ
สิ่งที่เธอคงจะได้ยินทุกคำนับจากนี้มันแค่เป็นความลับซ่อนอยู่ คงได้เวลาแล้วที่จะให้เธอรู้ มีคนหนึ่งที่เขารักเธอจนหมดใจพยายามจะเก็บความลับไว้มากแค่ไหน โอ้ อาจจะฝืนเก็บรักไว้แค่ในใจ ที่เก็บเอาไว้เรื่อยมาเพื่อรอ วันที่มันจะถึงเวลาให้เธอฟังและบอกเธอให้รู้ว่า I'm secretly in love with you เพลงหนึ่งที่เก็บเอาไว้เรื่อยมาเพื่อรอวันที่มันจะถึงเวลาให้เธอฟังและบอกเธอให้รู้ว่า ทุกคนเจอกันสิ่งที่เธอ คงจะได้ยินทุกคำนับจากนี้มันแค่เป็นความลับซ่อนอยู่ คงได้เวลาแล้วที่จะให้เธอ มีคนหนึ่งที่เขารักเธอจนหมดใจพยายามจะเก็บความลับไว้มากแค่ไหน จะฝืนเก็บรักไว้แค่ในใจ หนึ่งที่เก็บเอาไว้เรื่อยมาเพื่อรอวันที่มันจะถึงเวลาให้เธอฟังและบอกเธอให้รู้ว่า Secretly in love with you และคนที่เก็บความลับในใจไม่ไหว โอ้ คนที่อยู่ตรงหน้าเธอ
ครับผม เป็นไงบ้างครับ